วันนี้โม้ยมีเมนูอร่อยซี่โครงหมูตุ๋นหัวไชเท้าเห็ดหอม ที่น้ำซุปใสและหวานอร่อยน้ำต้มกระดูกมากๆมาฝาก เตรียมวัตถุดิบตามนี้ได้เลย ใส่กระดูกซี่โครงลงไป ใส่น้ำเปล่า เลือดในกระดูกจะซึมออกมาผสมกับน้ำ ทำให้น้ำซุปหวานอร่อยยิ่งขึ้น และน้ำซุปจะไม่ขุ่นด้วยค่ะ ใส่วัตถุดิบที่สุกยากลงไปก่อน และปรุงรสตามนี้ได้เลย การใส่แค่เกลือสมุทรจะดึงความหวานของกระดูกแล้วก็ผักออกมาได้ดีกว่า จะทำให้น้ำซุปหวานอร่อยมากค่ะ และการตุ๋นด้วยไฟอ่อนก็ทำให้น้ำซุปของเราใสมากค่ะ ช้อนฟองและไขมันด้านบนทิ้งออกไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะซี่โครงหมูตุ๋นหัวไชเท้าเห็ดหอม ที่น้ำซุปใส มีความหวานของน้ำต้มกระดูก หัวไชเท้าเห็ดหอมแล้วก็แครอทนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์และกดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ